เคลื่อนไหวของ เอฟ เอ คัพอังกฤษในรอบที่ สาม ครับไปดูความเคลื่อนไหวของเจ้าภาพฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอเมริกาใต้อย่างอาร์เจนตินากันบ้างครับล่าสุดสนามแข่งขันฟุตบอลในเมืองลาพลาตานั้นก็กำลังจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ประเทศอาร์เจนตินานั้นก็กำลังเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโกปาอเมริกาหรือว่าศึกชิงแชมป์แห่งชาติอเมริกาใต้ในช่วงกลางปีนี้ครับล่าสุดนั้นสนามฟุตบอลในเมืองลาพลาตานั้นก็กำลังจะแล้วเสร็จครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้หลังจากที่กำหนดการเดิมจะต้องแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจครับทำให้ลาพลาตาสเตเดียมนั้นก็ต้องแล้วเสร็จล่าช้าออกไปครับแต่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นก็ยืนยันว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้ลาพลาตาสเตเดียมนั้นเสร็จแน่นอนครับโดยความจุของสนามแห่งนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ที่นั่งแล้วก็มีบ็อกซ์ วี ไอ พี ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ที่นั่งครับสนามลาพลาตานั้นก็อยู่ห่างจากเมืองหลวงก็คือกรุงบัวโนสไอเรสประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชุเท่านั้นครับซึ่งก็น่าจะเป็นสนามที่
Es un campo que tiene una enorme utilidad, que permite
เรียก แฟนบอล ทั่วอาร์เจนตินาและก็แฟน บอลจาก ทั่ว ประเทศในแถบทวีปอเมริกาใต้ให้มา
posibilidad de ser este, conservado fuera del estadio en condiciones
เยี่ยมชมได้อย่างดีครับจากการเปิดเผย ของฮาเวียร์
naturales, que permite un desarrollo
มูรินโญ่ซึ่งเป็นเลขาธิการ
del pasto, de sus condiciones
ทั่วไปของ กรุงบัว โนสไอเรสครับ
este, aptas para, para jugar al fútbol y practicar
สำหรับฟุตบอลโก ปาอเมริกานั้นก็จะ เปิดสนามในวัน
este, otros deportes, y la posibilidad de ser trasladado al interior
ที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันสิบเอ็ดครับโดยเจ้าภาพอาร์เจนตินาจะพบกับโบลิเวียครับ
de, del propio estadio de juego en condiciones muy similares a las que se encuentra en uno y en otro.
ก่อนจะไปเบรก